สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ อของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน อี พี นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ อดีตที่ผ่านมา คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนาะในอดีตที่ผ่านมานะคะ เหนื่อยอยู่คนเดียวอะ ควีนถือเหรียญค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยดีลนะคะ กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ กว่าที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนี่ย ที่จะเลือกออกมาเนี่ยนะคะ กลายเป็นคนโสดนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะ คิดเยอะแล้วก็ไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณเหนื่อย คุณสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาในความสัมพันธ์ ไม่ไม่รู้ว่าปัญ- ปัญหาที่คุณประสบพบเจออยู่อะแต่ละคนมันคืออะไรนะคะ คือมันเยอะต่างคนต่างปัญหาเนาะ แต่ที่ผ่านมาไม่รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะ ทนอยู่และอยู่ทน <laughs> นะคะ ทนอยู่และอยู่ทนนะ แล้วก็จนสุดท้ายแล้วคือมันไม่ไหวแล้วอะมันทนไม่ไหวแล้ว คุณก็เลยเดินออกมา คุณก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจดีแล้วนะ คิดหลายรอบมากนะคะ กว่าจะเดินออกมาได้นะ เออ นะคะ แล้วมันก็ทำให้กลาย ทำให้ตัวคุณน่ะกลายเป็นคนที่ เอ่อ เวลาคุณจะทำอะไรคุณก็จะคิดมากกว่าเดิมเยอะเลยนะ หรือคุณจะตัดสินใจที่จะเปิดใจให้กับใครคุณก็จะตัดสินใจนานแล้วก็คิดนานมากเพราะว่าคุณก็ไม่ได้อยากที่จะให้มันจบแบบเดิมอีกนะคะแล้วถามว่าหลังจากที่คุณออกมาน่ะนะคะคุณเป็นยังไงบ้างตามหน้าไพ่มองว่าตัวคุณเหมือนกับไปโฟกัสอย่างอื่น ในสิ่งที่ตัวเองถนัดในเรื่องราวของการงานในเรื่องราวของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองนะประมาณนี้นะคะแต่ถามว่าคุณลืมไหมไม่ได้ลืมนะอืมไพ่ควีนถือเหรียญค่ะไม่ได้ลืมนะคะเป็นแบบ ฝังใจเลยทีเดียวกับความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบไปนั้นนะคะก็ไม่ไม่รู้ว่า คุณเจออะไรมาที่มันร้ายแรงมากมายเหลือเกินหรือเปล่านะคะเพราะว่าตามหน้าไพ่ไม่สัมผัสได้ถึงความเหนื่อย ท้อ เบื่อ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นสถานการณ์ที่ขัดแย้งนะคะในอดีตที่ผ่านมาซึ่งกว่าที่คุณจะตัดสินใจออกมาได้ก็น่าจะใช้ระยะเวลาที่นานมากๆนะคะกว่าที่จะแบบเออไปแล้วแหละไม่อยู่ละอะไรประมาณนี้นะคะไม่ใช่แบบปุบปับแล้วออกมาเลยอ่านะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันนะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Lover นะคะ Wheel of Fortune ค่ะ สามไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The Magician ค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะถามว่าหลังจากที่คุณเป็นโสดอะ มีคนเข้ามาหาคุณ ไม่รู้สึกว่าน่าจะมีเข้ามานานมากๆแล้วแหละแต่ว่า ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยมันจะมากกว่าเดิมอ่านะคะมันจะมากกว่าเดิมมันจะมีอีกนะคะมันจะมีอีกแล้วก็ จะมีทั้งคนที่คุณชอบแล้วก็มีทั้งคนที่คุณไม่ได้ชอบไม่ได้ตรงสเปคอะไรเลย จะมีเข้ามานะคะแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆรีเทิร์นกลับมาด้วยเช่นเดียวกัน อ่านะคะแต่ถามว่าตัวคุณเนี่ย จะรับไหมหรือว่าจะเปิดใจให้กับทั้งคนเก่าหรือคนใหม่หรือเปล่าตามหน้าไพ่ไหมรู้สึกว่าตัวคุณยังไม่ได้จะจะรับใครทั้งนั้นน่ะนะคะมองว่าคุณน่าจะโฟกัสอนาคตของตัวเองมากกว่าโฟกัสในเรื่องราวของความมั่นคงของตัวเองมากกว่าหรือนะคะคุณอาจจะขอรอดูไปสักพักก่อนนะคะรอดูไปสักพักก่อนว่า คนเก่าหรือคนใหม่ที่เข้ามานั้นนะคะกลับเข้ามาในในชีวิตคุณนั้นน่ะเขาสามารถที่จะไว้ใจได้ไหมหรือว่า เขาเรียกว่า คุณสามารถที่จะ คุยได้หรือไม่เออมันจะเป็นการดูเชิง อ่าดูพฤติกรรมนะคะจะไม่จะจะไม่ใช่แบบ เปิดใจเลยปุบปับอะไรเงี้ยจะไม่ใช่นะคะ เพราะว่าหมายรู้สึกว่าคุณคุณมีทางเลือกแล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ดังนั้นคุณไม่ได้รีบค่ะนะคะไพ่สามไม้เท้าเข้ามาบอกว่าตัวคุณไม่ได้รีบ คุณรอได้ นะคะ แล้วก็คุณจะยังไม่ใจร้อนที่จะตัดสินใจอะไรทั้งนั้นด้วยซ้ำไป นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเก่าหรือคนใหม่กลับเข้ามา แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความแบบ ฮอตอะเออ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ มีคนเข้ามาชอบคุณเยอะนะ แล้วก็มีคนอยากที่จะเข้ามาคุยกับคุณเยอะมากนะคะ แต่คุณก็ ดูดูอยู่ไม่ได้ตัดสินใจ จะมันจะเป็นสถานการณ์ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ Emperor ค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะ อิกนอคนที่เข้ามาทั้งหมด เออ นะคะ จะเป็นประมาณว่าเราโฟกัสอนาคต โฟกัสความมั่นคง โฟกัสความสำเร็จในชีวิต แล้วก็อะไรต่างๆ ไม่รู้สึกว่ามันมันน่าจะประจวบเหมาะกับโอกาส หรือ เอ่อ connection หรืออะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณในในช่วงนี้นะคะ ที่ทำให้คุณ ตัดในเรื่องราวของความสัมพันธ์ทิ้งไปหมด แล้วก็ มุ่ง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 มั่นในเรื่องราวของ โอกาสที่มันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของความมั่นคงการงาน ความประสบผลสำเร็จในชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาณช่วงเวลานี้อ่าที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยเลือกที่จะพุ่งทะยานไปในส่วนของเรื่องพวกนั้นมากกว่าที่จะโฟกัสคนที่เข้ามาอะไรประมาณนี้อืมคือรอได้ก็รอรอไม่ได้ก็บ๊ายบายอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่ง ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจ ถ้าหากว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น แน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าชีวิตของเราดีขึ้น ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่ามันยังไม่พร้อมมันก็ไม่ได้เป็นความผิดอะไรของชาวธาตุน้ำนะ ในการเปิดใจในเรื่องของความรัก อืมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสด ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Empress สามดาบค่ะ หกเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าคุณรักตัวเองอะถูกแล้ว เออ คุณรักตัวเองอะถูกแล้ว คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง นั่นคือสิ่งที่มันถูกต้อง โอกาสต่างๆที่เข้ามา อยากจะให้คุณรับไว้ แต่ไม่อยากให้คุณนำปัญหาหรือว่านำประสบการณ์แย่ๆ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์มาตัดสินคนปัจจุบันหรือคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ไม่อยากให้คุณปิดใจ ไม่อยากให้คุณตัดโอกาสตัวเอง แต่อยากจะให้คุณเนี่ยไขว่คว้าโอกาสหรือว่า keep connection อะไรต่างๆไว้ เพราะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าในอนาคตคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณณตอนนี้ เขาจะเป็นใครในอนาคต จะเป็นเพื่อน จะเป็นพี่ จะเป็นน้อง จะเป็น connection จะเป็นกัลยาณมิตร หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไม่อยากให้คุณปฏิเสธ แต่ก็ไม่ได้อยากให้คุณรีบร้อนนะคะ ในเรื่องราวของความรัก อ่า ดังนั้นอยากจะให้ตัวคุณเนี่ยรักตัวเองแล้วก็ไขว่คว้าสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ไม่ต้องรีบร้อนใดๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ก็เอาเท่าที่คุณพร้อมเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ